เป็นจากหน่วยงานรัฐ ผมว่าวันนี้ การดูแลชีวิตเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องวัคซีนนะครับ นะฮะ ไม่นับเรื่องวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าด้านอื่นเนี่ย ประชาชนดูแลกันเองนะ เพราะการเยียวยา มันก็ไม่ได้เต็มที่อะไร และการเยียวยาเนี่ยก็ไม่มีผล ตอบสนองกับการดำเนินชีวิตในระยะยาว เปิด จะได้ถ่ายยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้
ฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อนนะ
เอานี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ครับ
จะพูดครับ
เราตอนยื่นเลยใช่ไหม
ด้านนี้ดีครับ
นะ
พี่ขอฝั่งนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวมีสำเนาเอกสารที่ยื่นให้นะครับ
ครับ ฮัลโหลครับ
แล้วนี่อยู่นี่หรือมีใครไปปปชชุดหนึ่ง
มีตามไหมครับ
<laughs> ที่ผ่านมานะตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมยื่นหนังสือเนี่ย ก็จะเห็นถึงมาตรฐานการทำงานประสิทธิภาพการทำงาน นะครับซึ่งมันเราเห็นว่ามันด้อยลงนะครับ ขาดความละเอียดรอบคอบนะครับขาดวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับคือสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มีแนวทางที่ชัดเจนก่อนที่จะนำมาปฏิบัติ นะครับ คือทำงานกันแบบว่าให้ผ่านไปวันๆหนึ่งนะครับฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เนี่ย จึง ขอว่าให้ลาออกนะครับหลังจากนี้การดำเนินกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะเพิ่ม ข้อเสนอนะครับความกดดันมากขึ้น นะครับเพื่อที่จะให้ลาออกนะ เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยเราเชื่อว่าจะนำไปสู่ คุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะครับแล้วก็ประเทศก็จะถึงขั้นล่มสลายนะครับ นี่ก็เป็นเหตุที่มายื่นในวันนี้นะครับ
ค่ะเราไม่กลัวหรอคะว่าการชุมนุมของเราค่ะจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาก็ให้การชุมนุมได้ไม่เกิน20 คน
เราก็มาไม่เกิน20สิ ใช่ไหมคราวที่แล้วก็ไม่เกิน50เราก็มา30คราวนี้ไม่เกิน20เราก็มาไม่เกิน20เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร นะครับแล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าผู้ชุมนุมเนี่ยติดเชื้อโควิด นะครับ คือผมไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลกับการชุมนุมนะครับ ควรจะกังวลกับการ ปฏิบัติหน้าที่ของนายกและครม.มากกว่า นะครับเพราะว่า ถ้าเทียบว่าอันนี้เป็นครั้งที่4แล้วก็เป็นฝีมือของหน่วยงานรัฐทั้งนั้นนะ ของเจ้าหน้าที่รัฐของหน่วยงานรัฐ การสับสนต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ เป็นจากหน่วยงานรัฐ ผมว่าวันนี้ การดูแลชีวิตเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องวัคซีนนะครับ นะฮะ ไม่นับเรื่องวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าด้านอื่นเนี่ย ประชาชนดูแลกันเองนะ เพราะการเยียวยา มันก็ไม่ได้เต็มที่อะไร และการเยียวยาเนี่ยก็ไม่มีผล ตอบสนองกับการดำเนินชีวิตในระยะยาว ตอบสนองแค่เป็นช่วง นะครับแต่ว่า รับเงินเยียวยาหนึ่งครั้ง แต่ว่าตกงานเนี่ย มันตกงานตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เงินรักษาเงินซื้อวัคซีนเนี่ย นะครับเงินเยียวยาต่างๆเนี่ย ต่อไปแม้แต่เงินเยียวยาเนี่ยก็จะไม่มี นะครับ แล้วถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยผมว่า ไม่ต้องรอ120 วันนะอีก30 วันข้างหน้าเนี่ยก็จะเกิดภาวะสงครามของการเอาตัวรอดกันหมดนะ เพราะวันนี้ประชาชนคนไหนไม่เดือดร้อนนะ ใช่ไหม ท่านประชุมครม.เนี่ยท่านไปถามเนี่ยวันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ค่าอาหารค่าน้ำชากาแฟเนี่ย ใช้เท่าไหร่ ใช้แล้วมีคุณภาพไหม ประชุมสบคที่ผ่านมาเนี่ยจะชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยประชุมใช้งบไปเท่าไหร่ แล้วออกมาตรการมาอย่างเงี้ยประเทศเสียหายเท่าไหร่ ใช่ไหมผมคิดว่าความจริงเนี่ย คุณประยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีจิตสำนึกที่ดีนะ ผมคิดว่าถ้าเขาไม่กังวลเรื่องบริวารเขามากนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะตัดสินใจกับประเทศนี้กับประชาชนนี้ได้ดีกว่านี้ แต่ว่าถ้ายังอยู่กันอย่างนี้เนี่ยก็ไปกันทั้งคณะครับนะ
เมื่อเช้าคุณนิติธรก็ไปยื่นกกตเหมือนกันนะคะให้ยุบพรรคของพลังประชารัฐก็อันนี้จะมายื่นอะไรหรือเปล่าเมื่อคืนมีคำสั่ง
วันนี้ผมไปยื่นทั้งหมดเนี่ยเมื่อเช้ากกต.เนี่ยผมยื่นให้ยุบพรรค นะครับเนื่องจาก พิจารณาตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย นะแล้วก็ บุคคลที่เป็นกรรมการบริหารพรรค นะครับ ในด้านของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย มีปัญหา นะครับขัดต่อทั้งรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็ไม่สอดคล้องกับ ประมวลจริยธรรมนะครับไม่สอดคล้องกับ กฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองไม่สอดคล้องกับข้อบังคับของพรรค นะครับ คือถ้าข้อบังคับคือ ผมคิดว่าการยอมรับบุคคลที่มีปัญหาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะ มันทำให้ประชาชน เชื่อได้ยากนะครับ ว่าประเทศนี้มันจะไปโดยไร้การทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ วันนี้เนี่ยอย่างเช่นเดียวกันนะ วันนี้ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ก็เรียนไปยังนายกรัฐมนตรีนะว่าถ้าตัวท่านไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย มันก็ยากที่จะแก้ไขฟื้นฟู นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้า คือต้องยอมรับอ่ะเรามีความสามารถแค่ไหนปัญญาแค่ไหน6 ปีท่านอาจจะมีความสามารถแต่ปีนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับก็ต้องยอมรับต้องให้โอกาสประเทศให้โอกาสประชาชน งั้น7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ให้โอกาสประเทศให้โอกาสรัฐบาลเหมือนทุกรัฐบาลผมให้โอกาสหมด แต่ถึงที่สุดแล้วถ้าจะเข้ามาสู่ของการ ชี้ชัดว่ามันจะกระทบต่อระบบ ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยรับไม่ได้ ในแง่กฎหมายยังพอบุญฝืนกันอยู่นะก็อาจจะตีความกันได้แต่ว่า ถ้ากระทบเข้ามาในแดนของ ของความซื่อสัตย์ของคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมแล้วเนี่ยผมว่า อันนี้ประเทศเสียหายใหญ่หลวง แล้วผมก็ไปให้ปปช.เนี่ยนะครับ ยื่นร้องการกระทำ นะครับที่ขัดจริยธรรมร้ายแรง ให้ยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ทั้ง พลเอกประยุทธ์ นายประวิตร วงษ์สุวรรณนายธรรมนัสนะครับและก็คณะกรรมการพรรคอื่น นะครับก็จะเดินสองอย่างเนี่ยควบคู่กันไป ทั้งการใช้สิทธิเสรีภาพทำหน้าที่ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้องค์กรตรวจสอบต่างๆก็จะทำควบคู่กันไป ยังมีอีกหลายเรื่องต้องตรวจสอบนะครับและในขณะนี้เนี่ย ก็ไปคอยจับตาดูนะครับเดือนนี้เนี่ยศาลจะต้องสั่ง เรื่องโฮปเวลเนี่ย เรื่องมาถึงผมเนี่ยเป็นศูนย์ เพราะบังคับคดีแล้วผมทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้ตั้งคณะกรรมการไม่ตั้ง คุณวิษณุแย้ง แล้วผมก็มารัฐมนตรีคมนาคม สนับสนุนการทำงานผมการรถไฟสนับสนุน จนผมทำมาถึงวันนี้เรียกก็ได้ว่า 99% นะชนะ ศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลปกครองสูงสุด นะ ดังนั้นถ้าเรื่องนี้อีกแค่ 1% เนี่ย ท่านทำไม่ได้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านทำไม่ได้ท่านไม่เคยนำพาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย นะ ก็ประชาชนก็ไปคิดดูจะอยู่กันยังไง เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยในเรื่องน้ำเสียคลองด่านเนี่ยผมก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เอากลับคืนมาได้ ในอีกหลายๆเรื่อง ที่เราทำและไม่ได้เปิดเผย นะครับไอ้เรื่องของ คดีต่างๆเรื่องที่เกิดทุจริตต่างๆเนี่ย มีเยอะ นะครับแล้วรัฐบาลไม่นำพาที่จะนำ ผลประโยชน์ทรัพย์สินของประเทศเหล่านี้กลับมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำ นะครับแล้วคุณก็จะเห็นว่าการเพิกเฉยกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลนี้เนี่ยมีมากแค่ไหนนะครับ ครับมีท่านอื่นถามไหมครับ ขอบคุณนะครับ
ที่เมื่อช่วงเช้าผู้ชุมนุมได้ไปติดตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำหรับ การยื่นหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเพื่อขอยุบพรรคเรียนเพื่อเรียกร้องให้กับ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณา ให้ยุบพรรคพลังประชารัฐจากกรณีที่ทางนายนิติธรบอกว่า
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ทางพรรคยังขาดความโปร่งใสอยู่กรณีที่มีการ
ขอบคุณครับ
เลือกร้อยโท
ขอบคุณมากนะ
ก็หลังจากยื่นเสร็จก็ได้ไปยื่นที่ปปช.นะคะ การยื่นหนังสือที่บริเวณ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ